สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการพระ 25 ศตวรรษ วันนี้ก็ได้นำเสนอ ท่านด้วยเนื้อชินนะครับ เป็นพระที่เรียกว่า แปลกตาแต่ไม่แปลกใจนะครับ เป็นพระ เรียกว่า เปียกทองร่องชาด อะไรพวกนี้นะครับ จะส่วนมากจะทำกันในยุครัตนโกสินทร์อะไรพวกนี้มีทั้งทองมีทั้งชาดอะไร เพื่อรักษาผิวพระหรือเนื้อพระอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้จะนำเสนอท่านพิมพ์ พระศกจุดนะครับ ไปเจอมา นานๆได้เจอนะครับ เพิ่งเจอครั้งแรกนะ พระแบบนี้นะครับ เหมือนพระที่ว่า ไปชุบทองแล้วไปกระไหลทองกันมาเองอะไรแบบนี้ แต่นี่เป็นพระเก่านะครับ ทำเก่าแล้วเปียกทองร่องชาดมาเก่านะครับ ก็ ไม่ใช่ของแปลกอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ น้อยองค์ที่จะทำแบบนี้นะครับเนี่ย เปียกทองร่องชาดนะครับ สีทองกับสีแดง พิมพ์พระศกจุดนะครับ นี่ พิมพ์พระศกจุดนะครับ ก็มีร่องรอยนะครับร่องรอยที่ว่า ชาดนี่ลอกร่อนออกไปชาดพวกทอง ที่ปิดที่ เปียกไว้ ตามจีวรจะเห็นตะกั่ว เนี่ยตามขอบเนี่ย ตามขอบเนี่ยจะหลุดไปนะครับพวกชาดพวกทองอะไรเนี่ย มันความเก่านะครับไม่ใช่ของใหม่เปียกมาเก่าเลย นี่ครับพิมพ์พระศกจุดนะครับ นี่ จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเปียกทั้ง ชาดเปียกทั้งทองเอาไว้ก็อาจจะไปมี บดบัง เส้นสายอะไรที่เราเคยเห็นนะครับ นี่อันนี้พิมพ์พระศกจุดแน่นอนครับเนี่ย ดูมือดูหน้าดูอะไรกัน เนี่ย นี่ครับแปลกดีนะครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะ ไม่ใช่มาเปียกเองแล้วนี่เปียกมาแบบนี้ นี่ก็รอยตัด เห็นนะครับมีรอยตัดมีอะไรหมดนะครับเนี่ยซ้ายขวา ขวา นี่นะครับ นี่ อยู่ดูด้านหลังครับให้ด้านหลังยันด้านหลัง ด้านหลังไม่ได้เปียกนะครับด้านหลังปกติ นี่นะครับ ยันด้านหลัง กับร่องรอยด้านหลังนะครับเนี่ย มีเส้นรัศมีมีอะไร ขีดก่อนก็มี นี่นะครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับดูนะครับ นี่ หยดลูกน้ำมาจุดลูกน้ำนะครับ ก็เป็นพระแท้ทุกประการนะครับเนี่ยมองดูแล้ว ไม่ใช่พระเก๊แต่ก็ทำเป็นปิดทองร่องชาเป็นสมัยโบราณอะไรเงี้ย ก็จะมารักษาเนื้อพระอะไรแบบนี้ อย่างพระคนสมุเราจะเห็นบ่อยสมัยก่อน หรือพระอะไรแก้บนพระอะไรแบบนี้ พระเจ้าศรี เรียกชาติสมัยก่อนก็เรียกชาติ อันนี้ไม่มีรู้สึกจะไม่มีนะไม่เห็นเลย เรียกชาติพวกทองมาเปียกด้วยกัน นี่นะครับหน้าตาก็ยังเห็นเนี่ย ปากคอ ก็ยังสภาพก็ยังดีนะครับผมนี้ แต่ลองจวงจีวรนี่ก็คือว่า พวกชาติพวกทองปิดซะ ไม่ก็เห็นนะ เก็บจีวรอะไรเนี่ยนะครับ นี่ แปลกตาแต่ไม่แปลกใจนะครับ แปลกตาไม่ต้องแปลกใจ นี่ ของแท้แน่นอนครับไม่ได้ของเก๊หรอก เราไม่ค่อยเคยเห็นเนี่ย จะเห็นแต่ว่า นำไปกระไหลกันใหม่ นำไปกระไหล แล้วก็พวก ทอง ปิดทองอะไรเงี้ย ก็เห็นแบบนั้นแต่ปิดทองร่องชาติไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเห็นตรงนี้นะครับองค์แรก ก็เลยเช่ามา ก็แค่นี้นะครับที่ เขา แนะนำท่านไว้แค่นี้แหละ ได้มาแบบเข้ามาอวดกันดูมาอวดกันชมครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตาม ช.ชวนชมครับ สวัสดีครับ